aia Unit Link แบบชำระเบี้ย 20 งวดนะคะ เริ่มต้นความคุ้มครองที่ 2 ล้านค่ะ เบี้ยประกันจะอยู่ที่ 57,600 บาทนะคะ ข้อแตกต่างจากประกันชีวิตตลอดชีพทั่วไปคือตัวนี้ค่ะ จะไม่มีการันตีผลตอบแทนให้ แต่ว่าเราจะให้ดูสถิติย้อนหลังอะค่ะ อย่างเช่น ถ้าตลาดตกต่ำมากติดลบเลย ซึ่งโอกาสเกิดขึ้นไม่มีนะคะ ก็ยังมีมูลค่ารับซื้อหน่วยลงทุนเหลืออยู่ อันนี้คือเฉลี่ย 2% 5% อย่างเงี้ย ก็อยู่ประมาณนี้ให้เพื่อนๆดูเนาะ ตัวอย่างถ้าผลตอบแทน 2% นะคะ ซึ่งถ้าเพื่อนๆวางเงินในระบบที่ยาวๆค่ะ โอกาสที่จะได้ 2% มันเป็นไปได้ยากเนาะจากสถิติในตลาดหุ้นนะคะ เฉลี่ยก็คือถ้าเราวางระยะยาวอะค่ะ ส่วนใหญ่ที่เฉลี่ยจากสถิติตลาดหุ้นแล้วก็กองทุนผลตอบแทนย้อนหลัง 10 ปีขึ้นไปก็อยู่ที่ประมาณ 5% เนาะ ตัวอย่างนะคะ เพื่อนๆเริ่มต้นที่อายุ 48 ค่ะ อายุประมาณ 80 นะคะ ก็อาจจะมีมูลค่ารับซื้อหน่วยลงทุนนะคะ อยู่ที่ประมาณ 1.8 ล้าน นะคะ ตัวเส้นสีเหลืองเนี่ยก็คือมูลค่ารับซื้อหน่วยลงทุนที่เพื่อนๆสามารถที่จะเบิกถอนออกมาใช้ได้นะคะ เพราะว่าคนในอนาคตเนี่ยก็จะไม่ออมเงินในธนาคาร ตัวนี้เราสามารถเปิดพอร์ตยาวๆไปตลอดชีวิตได้เลยนะคะ ตัวนี้ค่ะ แต่เพื่อนๆอาจจะงงตรงที่ว่ามันไม่ได้ fix เหมือนแบบประกันทั่วไปว่าฉันฝากเท่านี้ เวลาฉันหยุดปีนี้ปีนั้นฉันจะมีมูลค่าเวนคืนกรมธรรม์เท่าโน้นเท่านี้นะคะ Unit Link เนี่ยเราจะเป็นสถิติให้ดู แล้วเงินที่เพื่อนๆเบิกถอนไปเส้นสีเหลืองเนี่ยจะเบิกถอนไปล้านหนึ่งก็ไม่ต้องมาใช้คืน อันนี้คือข้อต่างนะคะ เพราะว่าแบบประกันตลอดชีพทั่วไปเนี่ยเราจะต้องมาจ่ายคืน แล้วก็มีดอกเบี้ยเงินกู้กรมธรรม์แต่ Unit Link ไม่ต้องกู้ แล้วก็ถ้าเพื่อนๆนะคะ จะพักชำระเบี้ยปีนี้ ยังไม่ไหวก็ยังพักชำระเบี้ยได้นะคะกรมธรรม์ก็ยังมีผลบังคับไม่ต้องจ่ายเบี้ยที่เราค้างสมมติว่าปีนี้หยุดไปปีหน้าค่อยมาจ่ายแบบนี้ก็ได้ก็ไม่ต้องมาจ่ายเบี้ยย้อนหลังค่ะแล้วก็สามารถวางเงินยาวๆนะคะเป็นกองทุนรวมเนาะทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศให้เพื่อนๆเลือกนะคะ เพื่อนๆก็สามารถที่จะ เลือก ลงเงินผ่าน AA Unit Link ได้นะคะคือได้ความคุ้มครองด้วยนะคะแล้วก็ได้มูลค่ารับซื้อหน่วยลงทุนเส้นสีเหลืองที่สามารถเบิกถอนได้ด้วยแล้วก็ได้ทุนประกันชีวิตที่2ล้านด้วยนะคะตัวนี้ก็ชำระ20งวดนะคะคุ้มครองจนถึงอายุ98เลยนะคะแล้วก็ระหว่างทางก็เบิกถอนเงินเส้นสีเหลืองๆเนี่ยออกมาใช้ล่วงหน้าได้โดยที่ทุนประกันชีวิต2ล้านยังอยู่เหมือนเดิมนะคะถ้าเพื่อนๆซื้อแบบ ตลอดชีพธรรมดาเป็นแบบประกัน normal basic ทั่วไปนะคะคือชำระเบี้ย20งวดคุ้มครองถึง99วงเงิน2ล้านเบี้ยประกันอยู่ที่ 66,800 บาทนะคะแต่ข้อดีก็คือว่า เพื่อนๆที่ชอบความแน่นอนนะคะแน่นอนเลยว่าเราจ่ายเบี้ยไป 1.3 ล้านทยอยจ่ายปีละ 66,000 เรามีมูลค่ารับซื้อไม่ใช่ค่ะมูลค่าเวนคืนกรมธรรม์นะคะเงินสดในบัญชีตามนี้แน่นอนอย่างเช่นอายุ70ค่ะก็มีเงินอยู่ประมาณ 1.2 ล้านถ้าเพื่อนๆยกเลิกกรมธรรม์นะคะแล้วก็ขอเงินคืนนะคะ แต่ตัวนี้จะ แน่นอนเลยว่าได้แบบนี้แน่นอนนะคะเพื่อนๆมั่นใจได้เลยค่ะไม่ว่าตลาดโลกจะปั่นป่วนยังไงสงครามจะเกิดหุ้นจะตกบริษัทก็จะ คืนให้ตามมูลค่าที่ตาไว้แน่นอนนะคะ อายุ80เพื่อนๆก็อาจจะมีเงินแน่นอนนะคะไม่ใช่อาจจะนะคะแน่นอนค่ะที่สามารถ ปิดบัญชีหรือกู้กรมธรรม์ออกมาใช้ได้อยู่ที่ 1.4 ล้าน นะคะ 1,484,000 บาทคือต่างจาก Unit Link ตรงที่ว่า ตัวประกันทั่วไปอะถ้าเพื่อนๆไม่ปิดบัญชีแต่ว่าจะเอาเงิน 1.4 ล้านออกมาจะต้องกู้กรมธรรม์ดอกเบี้ยก็อยู่ประมาณ 7-8% ต่อปีนะคะ แล้วก็ทยอยใช้ถ้าไม่ใช้ก็จะ ทบไปเรื่อยๆแล้วก็จะหักออกจากตอนที่ เสียชีวิตอย่างเงี้ยค่ะ เนี่ยอย่างสมมติว่าเสียชีวิตแทนที่จะได้2ล้าน เราก็จะหักเงินที่เพื่อนๆเอาออกไปก่อนล่วงหน้าพร้อมกับดอกเบี้ยนะคะ อายุ 98 ก็คืนให้ 2 ล้านแน่นอนนะคะ เพราะว่าคนจะอายุยืนคนไม่ตายนะคะ กรมธรรม์ตัว Basic Normal อดีตที่เราเคยทำกันนะคะ ที่ไม่ใช่ Unit Link เนี่ยค่ะ ข้าเจ้าก็ชอบซื้อนะคะ เพราะว่าข้าเจ้าจะไม่ออมเงินในธนาคาร สมมติว่าข้าเจ้าจะใช้เงินสัก 300,000 ข้าเจ้าก็เข้าไปเบิกใน AA หรือเบิกจาก AAI Service นะคะ เงินก็เข้าบัญชีภายใน 3 วัน แต่ถ้าไปเอาที่ AA ก็ได้เงินเลยนะคะ ไปเอาก่อนเที่ยงค่ะ ได้เงินในวันนั้นเลยเอามาใช้เลยนะคะ แล้วก็ข้าเจ้าใช้เสร็จก็คืนเข้าไปนะคะ เหมือนเป็นที่พักเงิน แต่ก็ยอมเสียดอกเบี้ยนะคะ ก็ถือว่าเป็นค่าธรรมเนียมนะคะ ในการใช้จ่ายค่ะ แล้วก็ไม่ต้อง มีเงินออมในธนาคารเลย ก็เลยทำให้ สะดวกสบาย แล้วก็สามารถวางแผนการเงินล่วงหน้า วางแผนค่าใช้จ่ายล่วงหน้าว่าเราจะใช้อะไรเท่าไหร่ แล้วก็เราก็ถอนนะคะ แล้วก็ ใช้คืนอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าเงินในประกันชีวิตเนี่ย เขาจะเอาไว้ใช้สำหรับตอนที่ตัวเองไม่สามารถทำงานได้แล้ว อย่างบางทีอาจจะป่วย อาจจะมีปัญหาสุขภาพ หรืออาจจะไม่อยากขายประกันแล้วอย่างเงี้ย เราก็อาจจะทยอยเบิกถอนเงิน กรมธรรม์ประกันชีวิตออกมาใช้ในอนาคต แต่ถ้าตอนนี้เรายังสามารถที่จะทำงานได้ ก็ทำไปเรื่อยๆ แล้วก็ไม่แตะเงินประกันชีวิตเลยนะคะ เงินประกันชีวิตเนี่ยก็กลายเป็นเงินก้อน ที่เอาไว้ให้ข้าเจ้าใช้ยามฉุกเฉินนะคะ หรือยามที่แก่ตัวอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยทำให้ข้าเจ้าใช้ชีวิต สะดวกสบายขึ้น แล้วก็ไม่ต้องกลัวแก๊งคอลเซ็นเตอร์ เพราะว่าเราไม่มีเงินในธนาคารให้แก๊งคอลเซ็นเตอร์ดูดเลยนะคะ เก็บแต่ในกรมธรรม์ประกันชีวิตนะคะ สถิติการลงทุนในตลาดหุ้น ถ้าเพื่อนๆลงไป 20 ปีอะค่ะ โอกาสที่เราจะ ติดลบอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะ แทบไม่มี มันอาจจะมีลบบ้างอย่างช่วงโควิดอย่างเงี้ย มันก็แค่แป๊บเดียวนะคะ แต่ถ้าเพื่อนๆลงสั้นๆเนี่ย โอกาสผลตอบแทนมันจะไปตามเป้า มันก็จะ ลดลงนะคะ ก็มันยังมีความผันผวนในช่วง 10 ปีแรกอะค่ะ ก็ควรจะลงไปเกิน 10 ปีนะคะ เพื่อที่จะบรรลุเป้าหมายทางการเงินค่ะ ยิ่งออมยาว มันก็จะเพิ่ม มูลค่าของกองทุนมากขึ้นนะคะ แต่ของ AA Unit Link เป็นรูปแบบของกองทุนรวมค่ะ ก็มีทั้งหุ้นมีทั้งตราสารหนี้ทั้งในและก็ต่างประเทศให้เลือกนะคะ มีผู้จัดการการลงทุนระดับโลกที่เพื่อนๆต้องรู้จักแน่นอนนะคะ ก็มี Baillie Gifford Wellington Management BlackRock Capital Group ซึ่ง 4 บลจ.เนี่ยเขาก็เป็นบลจ.ที่ดูแลเงินของ AIA อีกทีหนึ่งนะคะ เพื่อนๆซื้อ AIA Unit Link อะค่ะก็ได้รับการดูแล ระดับเดียวกับเงินของ AIA เลยนะคะ ตัวอย่างนะคะ คุณปู่ของตะวันตกเนี่ย สมมุติเขามีเงินอยู่ 100 ล้านค่ะ เขาก็จะแบ่งเงินมา 30 ล้าน เพื่อซื้อความคุ้มครองประกันชีวิต แล้วเขาก็จะเหลือ 70 ล้านเอาไว้ใช้ส่วนตัวนะคะ แล้วก็ส่งมรดก 100 ล้าน 100 ล้านให้กับลูกหลานรุ่นต่อรุ่น รุ่นต่อรุ่น ทั้งตระกูลก็ทำแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นความยากจนในตระกูลของคุณปู่ตะวันตกเนี่ย ไม่เกิดขึ้นแล้วนะคะ ด้วยการส่งผ่านสินทรัพย์และความมั่งคั่ง ชั่วลูกชั่วหลานผ่านกรมธรรม์ประกันชีวิตนั่นเองค่ะ ตัวอย่างนะคะ การแยกเงินออกเป็น 6 ส่วนของธอส.ค่ะ ถ้าช่วงที่สร้างชีวิตเพื่อนๆอาจจะต้องใช้เงินในส่วนตัวนะคะ มากหน่อยนะคะ อาจจะใช้อยู่ที่ 50% เนาะ แล้วก็ 10% ออมในบัญชีสำหรับการลงทุนนะคะ และ 10% สำหรับเรียนรู้ 10% สำหรับค่าใช้จ่ายระยะยาว 10% บัญชีเติมกำลังใจ เช่นเงินท่องเที่ยวเงินทำบุญ หรือซื้อของที่อยากได้นะคะ 10% บัญชีเพื่อการบริจาค เพราะว่าคนเราไม่รู้ไงว่าชีวิตจะเป็นเช่นไร เราต้องใช้ชีวิตให้ครบวงจร เหมือนว่าวันสุดท้ายเลยนะคะ อันนี้ก็เป็นการสร้างสมดุลชีวิต แล้วก็สมดุลทางการเงินคร่าวๆจาก ธนาคารอาคารสงเคราะห์ค่ะ อันนี้ก็ตัวอย่างเนาะว่าถ้าเพื่อนๆออมในกรมธรรม์ AA Unit Link เนี่ยได้รับความคุ้มครอง ได้ทุนประกันชีวิตแล้วเพื่อนๆก็ยังได้เส้นสีเหลืองๆมูลค่ารับซื้อหน่วยลงทุน เช่นอายุ 70 ก็มีมูลค่าประมาณ 1.3 ล้าน แล้วสีเขียวเนี่ยคือเงินที่เพื่อนๆจ่ายไปนะคะ ออมไปในเบี้ยประกันชีวิตค่ะ อายุ 80 ก็มีมูลค่ารับซื้อหน่วยลงทุนเส้นสีเหลืองเนี่ยประมาณ 1.8 ล้าน เราไม่ได้ขายแบบการลงทุนนะ แต่ว่าเราขายประกันชีวิต แต่ว่าเพื่อนๆนะคะก็จะมีส่วนในส่วนของมูลค่ารับซื้อหน่วยลงทุนที่เป็นผลตอบแทนนะคะ ที่ AA นำไป ลงทุนให้นะคะ แล้วถ้าเพื่อนๆออมมาค่ะเกิน 10 ปี อย่างเงี้ยมันก็ยังมี เงินก้อนหนึ่งเอาไว้ใช้จ่ายยามฉุกเฉินด้วยเนาะ เนี่ยอายุ 98 ก็มี 2.4 ล้าน ก็คือทำให้เรามีความสุขสงบทางใจนะคะ ว่าเรามีเงินใช้ แน่นอนตลอดชีวิตนะคะ ยาวๆไปเลย เพราะว่าคนในยุคอนาคตเนี่ยอายุจะยืนมากนะคะ เนื่องจากวิวัฒนาการทางการแพทย์เรื่องอาหารเรื่องสาธารณสุขที่มันก้าวหน้าคนก็จะไม่ค่อยตายนะคะ